วันนี้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แท็กซี่เมา ซิ่งชนวินมอเตอร์ไซค์บาดเจ็บกันอื้อเลยค่ะ แท็กซี่เมาแล้วมาขับรถได้ยังไงเนี่ย หน้าหนึ่งหลายฉบับลงเรื่องนี้นะคะอย่างหน้าหนึ่งฉบับข่าวสดเนี่ย นะคะหน้าหนึ่งฉบับข่าวสดบอกว่า แท็กซี่เมาซิ่งชนวินมอเตอร์ไซค์บาดเจ็บอื้อเป็นภาพตำรวจตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์นายมงคลชัยจันกว้างไกล ได้147มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์โอ้โห มาตรฐานต้องห้ามเกิน50ใช่ป่ะ อันเนี้ย147มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปขับรถแท็กซี่เมาจนหัวทิ่มบ่อมันไม่มีบ่อให้ทิ่มมันขับรถมันไปชน วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างตรงปากซอยรามคำแหง 60/1 เขตบางกะปิ บาดเจ็บกันมากมายนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ เป็นเหตุการณ์ย่านหัวหมากเนี่ยแหละค่ะก็เดี๋ยวดูภาพก่อน หน้าหนึ่งฉบับข่าวสดนะจ๊ะ นี่ เมาจนโอ้โหขับแท็กซี่สีชมพูพุ่งชนอะไรต่อมีอะไรเนี่ยแหละค่ะมีคนบาดเจ็บเนี่ยนะฮะค่ะนี่แล้วก็ไปตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์คนนี้นายมงคลชัยคนขับแท็กซี่147มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ จ้ะเดี๋ยวดูรายละเอียดนิดนึงนะคะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องเตือนภัยกัน บางทีเป็นห่วงเรื่องโควิดแต่มาดื่มเหล้าแล้วขับรถแบบนี้โอ้โหถ้าเป็นลูกค้าไปนั่งนี่มันจะรอดไหมเนี่ยนะคะค่ะก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ เมื่อวานนี้ประมาณตอนเที่ยงครึ่ง เมื่อวานนี้ประมาณตอนเที่ยงครึ่ง พื้นที่สน.หัวหมากตำรวจรับแจ้งมีแท็กซี่ชนวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างตรงปากซอยรามคำแหง 60/1 ถนนรามคำแหงเขตบางกะปิกรุงเทพไปตรวจสอบเป็นแท็กซี่สีชมพู ทะเบียนททหารสฤษี3188กรุงเทพไปชนเสาป้ายชื่อ เป็นเสาป้ายชื่อรามคำแหง 60/1 มอเตอร์ไซค์ตรงนั้น ถูกชนไป4คัน แล้วก็มีอีกคันหนึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างถูกชนอีก1คันเบ็ดเสร็จแล้วถูกชน5คันนะคะมอเตอร์ไซค์ตรงปากซอยรามคำแหง 60/1 เนี่ยถูกแท็กซี่เนี่ยคนขับเมาชนไป5คัน งานนี้ สภาพรถแท็กซี่พังยับเยิน มีคนบาดเจ็บทั้งหมด7คน และใน7คนนี้มีบาดเจ็บสาหัส2คนนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเจ้าที่กู้ภัยก็นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล แล้วก็คุมตัวคนขับรถแท็กซี่คือนายมงคลชัยจันกว้างไกลวัย55ปี ชนรถพังยับเยินชนมอเตอร์ไซค์ไป5คันเนี่ยเมาไม่รู้เรื่องเมาแอไม่รู้เรื่องเลย เจ้าที่ก็เอาไปที่โรงพักไปตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์โอ้โหเกินมาตั้งเยอะแยะ นะ147มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ งานนี้เถียงไม่ออกเมาแล้วขับชัดเจนนะคะหลักฐานทนโทษ เจ้าตัวก็บอกว่า นอกจากตัวเองขับรถแท็กซี่แล้วยังขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วย ก่อนเกิดเหตุไปนั่งดื่มเหล้าเครียด เมียทิ้ง ดื่มเหล้าเพราะว่าเครียดเนื่องจากเมียทิ้ง แล้วก็ขับรถแท็กซี่จะกลับบ้าน บ้านอยู่ย่านพระยาสุเรนแต่รถมันเกิดเสียหลักปีนฟุตบาทแล้วก็ไปชนวินมอเตอร์ไซค์คือนึกออกนะปกติวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ปากซอยเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์ปากซอยจะจอดส่วนใหญ่จะอยู่บนฟุตบาทหรือว่าขอบฟุตบาทใช่ป่ะประมาณแบบนั้น นั่นแหละค่ะ คนขับแท็กซี่ดื่มเหล้าเครียดเมียทิ้งไปขับแท็กซี่ ขับแทนที่มันจะออกปกติไปปีนฟุตบาทชนมอเตอร์ไซค์5คันบาดเจ็บหลงจ้ง7คนใน7คนสาหัส2คนนะคะค่ะ งานนี้ก็คือว่าผิดเต็มๆโดนข้อหาขับรถโดยประมาท เมาแล้วขับ ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะจ๊ะอันนี้ เนี่ยขายขี้หน้าปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ ปัญหาคือ ทำให้ภาพลักษณ์คนขับแท็กซี่เขาเสียหายไปด้วย แทนที่แท็กซี่จะได้รับการมีลูกค้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นมั่นอกมั่นใจโควิดมันบรรเทาลงไปแล้วเริ่มมีลูกค้ามาใช้บริการแล้วแต่มีข่าวแท็กซี่ลงหน้าหนึ่งเมาแล้วขับไปชนคนบาดเจ็บ7คนและ2ใน7บาดเจ็บสาหัสลงหน้าหนึ่งไทยรัฐนี่คือ2คนนี้ค่ะที่บาดเจ็บสาหัส นอนเลือดอาบเลยเนี่ยปากซอยรามคำแหง 60/1 ที่นายมงคลชัยขับแท็กซี่ไปชน เขาจอดของเขาอยู่ดีๆเนี่ย เขาจอดอยู่ที่วินของเขาอยู่ดีๆขับรถไปพุ่งชนเพราะเมาดูสิคะ จะมาบอกว่าเมียทิ้งเครียดมันเป็นเหตุผลฟังไม่ขึ้นหรอกค่ะ นักเครียดมีวิธีบรรเทาความเครียดอย่างอื่นเยอะแยะที่มันถูกต้องเหมาะสมกว่านี้คือถ้าจะดื่มเหล้า ก็ไปเมาที่บ้านดื่มอยู่ที่บ้านเลยถ้ากะจะแบบเครียดเมียทิ้ง จะดื่มเหล้าบรรเทาความเครียดอยู่ที่บ้านดื่มเหล้าเมาแล้วก็หลับตรงนั้นไปเลยไม่ต้องมาขับรถมันอันตราย เนี่ยนะ เนี่ยนายมงคลชัยจันกว้างไกลวัย55ปีโชเฟอร์แท็กซี่ก็ถูกจับแล้ว อ้างดื่มเหล้าเครียดเมียหนี สงสารคนถูกแท็กซี่ชนอ่ะ สงสารเขาอ่ะเขาขับวินมอเตอร์ไซค์รายได้ก็ไม่ใช่ว่าเยอะนะโอ้โหอาการหนักนะอาการสาหัสนะยังไงก็ต้องรับผิดชอบแหละเห็นไหมผลเสียของการดื่มเหล้าไม่ได้มีอะไรดีเลยนะคะค่ะนะจ๊ะ